สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับหลังจากที่บ่าวตุ้ยเล่นงานมาหอนบ้างนะครับเนาะ ตอนนี้เนื่องด้วยที่ พื้นที่มันจำกัดครับพี่น้อง นี่ครับมีสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ส่วนรถลำโพงเขาครับ นี่ครับพี่น้อง
เอาละ เอา ติดเลย
พื้นที่มันจำกัดแห้งครับ
สาราทางไหนสาราคุณหรือสาราพี่วะ
นี่ครับพี่น้อง
เป็นปานบอกข่อยไม่อ้วนบอกข่อยซ้ายซ้ายซ้ายผู้ไหน
ใส่ครู ใส่หอยใส่เจ้าดิ
ซ้ายเจ้าหรือซ้ายข่อย
มันพอดีเป๊ะเลยครับกับวางอัน
รถข่อยก็เอียงหนีจากไปที่ไปเรื่อยนะ
ฝั่งซ้ายลำโพงฝั่งซ้ายครับ
โอ้ แต่ว่ารถข่อยก็เอียงหนีไปที่ไปเรื่อยมันก็ซ้ายหรือซ้ายอยู่
นี่ครับมันกับหลังคาพอดีเลยครับ
จะได้จอดถามว่าใส่หอยใส่เจ้าดิ
เออ ซ้ายข่อยหรือซ้ายเจ้าจังวะ
อันนี้เขาเหลี่ยม
ปวดพวกมังม่วงบักแตง
บักเขือบัก หุ่งบักละกอ
ไปปิดไฟนะปิดไฟนะเปิดแอร์เปิดแอร์
บอบ บอบ
ฮอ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 
เลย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 
มันเป็นยังไง
นี่เขาเหลี่ยมพอดี
บอกการให้ผมฟังนั้นเป็นยังไง
อาการมันก็เป็นคันเนื้อคันตัวที่นี่หน่อย
มันห้อนแล้วมันเป็นอะไรสิ
มันจะเป็นจังซี่บอกเขามันห่อนบ่
ไอ้แก้วเลยนะเอ้ย อะไรอย่างตายออก แก้วแก้วแก้ว
ปาดเปะ
ได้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 
ได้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 โอ้ยพอดีเลยพี่น้อง เอ้ยบ่ได้ไหมโอ้ย
แล้วตู้มันยาว
เออบ่ได้ไหม
เดินไหนอีกเดินไหนอีก
เดินหนาไปอีกเดินหนาไปอีก
ขาเนี่ยมาไว้เดียว
นี่ครับพี่น้อง
ได้
เดินหน้าไปอีกนิดนึง
ทั้งนี้เข้าไปได้บัดนี้
โอ้ยพี่น้องเบิ่งพื้นที่เป็นเบิ่งในครับพี่น้องโอ้
เอาเขาเดินไหน
เป็นรถลำโพงกันสิจังไหนครับนี่
เดินไหนค่อยอันนี้เขาได้นะน้ำไม่ต้องค่อยขึ้นมาได้
ปัญหาเกิดครับ
เอาใส่ข้าวหานอกนี่ยกล้อเลย
ขาภาพเรามันหนักมันเบี้ยวลงมา
จะเดินไหน
ลงมา
ลงมาเดินหน้าพี่สองนึง
เนี่ยถ้าสอบหนึ่งฝืนได้เยอะ
สองนึงสองนึง
สองแล้ว
เอา
แววตัว
ถอดน็อตทั้งนี้ยกขึ้นได้ป่ะนี่เพีย
ตู้ขึ้นตู้ขึ้น
ถอดน็อตเรา ยกทั้งนี้ขึ้นทางได้ไหม นี่ไหม แต่ว่าไม่ขึ้นได้เด้
บ้ามันต้องติดกันยาวเลยอ่ะ
นี่เจ้าขึ้นแดงขึ้น
ผมตีตั้ง
โซนิกแล้ว
เดินหน้าก็ได้ตัวอีกสองนึงก็ได้ป่ะได้ป่ะ
ไปยก
นี่ครับพี่น้อง
ขึ้นเรา
ปัญหาเกิดเลยครับตอนนี้
เอาแบบเก่าแล้วแบบเก่าไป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 
หนาพี่อีก
เดินหน้านิดนึงอีกศอกนึง
ไปพอดี
อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อขนาดอย่าฝ่าเด้อ เอาต้องเอารถลำโพงเป็นหลักก่อน
เบอร์เท่าไหร่นี่เบอร์19 19หรือ21วะ19นี่
โอ้ไม่ได้ขันลายโตโคตรโอ้ตอนนี้ตัวเดียวเลยไหม
โอ้ยเดียวนี่เดี๋ยวยกขึ้นไหม
อันเสาเดียวยกอ่ะ
ยกขึ้นมันหมุดแล้วสิเหรอ
เราเลยยกขึ้นแล้วก็มาตกมาเนี่ย
ปัญหาเกิดเลยครับตอนนี้
แขนมันผ่านตัวนี้ได้มันผ่าน
ขายแบบนั้นก็ได้ด้วยล่ะ
ขันได้ยกได้เยอะน่ะ
เดี๋ยว
ขันเลย
เดี๋ยวรอขายมาก่อน
เดี๋ยวเดินหน้าไปดีกว่า บัวไปย่างร่างที่เจ้า มองนี้
ข้างล่างมันติดข้างล่างอ่ะ
ตัวนี้มันก็ยึดอยู่กับเขามันก็ยกไปเลย
ไม่
มันติดแล้ว มันติดจะยก
ติดหน่อยเดียว
มันนิดเดียวเอง เอาจังว่ากันเบิ้งครับ
ที่จังครับ
เอาลงไว้ก่อนลงไว้ก่อน
เดี๋ยวเราขันเขา
เอาไปน้อง เต้เป็นไงเต้ สุดๆแบงค์เอ้ยเป็นไงแบงค์ เป็นไงบ้าง
ร้อนมากเลยพี่
โจ้เป็นไงโจ้เหงื่อแตกเลยป่ะโจ้ ปาด ป้าอยู่ญี่ปุ่นเด้อเบื้องหลังไส้จะเด้อป้านี่คุณป้าแดง เบื้องหลังไส้จะเด้อนี่ อ้าว นี่ครับพี่น้อง
เหยียบรถออกมาได้อีกศอกนึงว่ะ
เดี๋ยวเราจะเพิ่งตั้ง
อย่าเพิ่งตั้งเด้ออย่าเพิ่งตั้ง นี่ครับพี่น้องโอ้มาเจอนี่ครับสวัสดีครับ โอ้
มาจากปาจีนมาธุระอะไรเลยดูข้าวมานี่เลยแวะมา
มาจากปาจีนมาครับ
แต่บ้านอยู่บนน่ะ
โอ
เดี๋ยววันที่ 11 พฤษภาไปบ้านผมเป็นพระโรด
้ โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับที่หูจักจื้อบาตุยหูจักบาตุยขอบคุณหลายๆครับ
นะจ๊ะ
ครับผมมันเข้าบ่ได้ครับตอนนี้มีปัญหา เดี๋ยวปัญหาเกิดครับนิดนึงครับ นี่ครับพี่น้อง
ขึ้นหลอกขึ้นหลอก
ขึ้นตรงมาเลย
ครับ
ตรงอย่าพาหักตรงอย่างเดียว
นี่ครับปัญหาเกิดแล้วครับตอนนี้
เนี่ยมึงมันหักแล้วตรง เอก
อันนี้ครับพี่น้อง
เอกมันเครื่องศอกหนึ่งเนี่ยนะ เอกตรงมาเอก ตรงมาเอก
นี่ครับอุปสรรคแต่ละวางครับพี่น้องเบิ้งนี่ครับ
มา
ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ นี่ครับ เพราะว่ามันจำกัดพี่น้อง มันก็บ่ได้แคบแต่มันหักแคบทั้งวางส่วนเราสิตั้งทั้งหน้านี่ครับแต่สถานที่มันก็โอเคครับ ต้องโยกไหมครับ
ตรงเลยตรงมันต้องหักตรงมาเลย มา ได้ป่ะ
นี่ครับพี่น้อง
จะหักพ่อทำไมล่ะบอกตรงก็จะหักอย่างเดียวเลย
ยังไม่เป็นยังไงหรอกโซ่เบอร์สองขั้น
<laughs> โอเคป่ะโอเคป่ะ เอาโอเคโอเคเอา
บอกว่ามีฟังเขาเอาแต่ตามใจเจ้าของอย่างเดียว จักสิมาบอกอีหยัง
นี่ครับพี่น้อง
โอ้หาตั้งร้านอยู่นั่นน่ะ
เอาเซฟเอาขั้นนี้เป็นรักมันมา
แม่นครับ ไอ้นี่แหละเป็นขีดนี่น่ะนี่ขึ้นปุ๊บละลายไปเรื่อยๆล่ะ คนเล่นคนมาตุกห้องไหนนะ เอาคุณสูสีกันนี่สิ
อันนี้ครับพี่น้องครับนี่กำลังลอง <laughs> โอ้โหนี่ครับกำลังลองเบิ้งนี่ครับว่าสิได้บ่นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ลองมาหลายวิธีแล้วครับนี่ครับโอ้ในที่สุด
สำเร็จแล้วครับเข้าจน
ในที่สุดก็ได้จนได้ครับในที่สุดโอ้นี่ครับสุดยอดเลยครับโพดพ่อ ป่าอ้วนเราก็ลุ้นประมาณชั่วโมงหนึ่งครับลิขสิทธิ์ต่อครับอันนี้ครับพี่น้องครับ <laughs> ในที่สุดก็ลองจนได้ครับนี่ครับ โอ้เอาพอเอาแล้วพวกนี้เป็นรักครับเนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ทีมงานเขาก็เสียลุยแล้วครับบัดนี้ เป็นไงครับปูดร้อนไหมครับ สุด
ครับคนอยู่ในร่มร้อนเลยครับ
ๆครับผมสู้ๆนะครับนะ
มันต้องร่มเย็นแค่นี้เข้าก็ได้
สู้ๆนะครับ
แล้วแต่ มาใส่ตัวเดียวได้ เพราะว่ามันร่ม
นี่ครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยคลิปนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวตัดเพราะว่ามันเพลงลิขสิทธิ์ครับพี่น้องผมต้องขอโทษขออภัยลีครับเมื่อกี้เนาะ หมอตุ้ยต้องขอโทษขออภัยลีผมอยากให้เบิ่งว่าความยากลำบากแต่ละว่องแต่ละวางครับควรจะตั้งได้โอ้ยบ่ธรรมดาครับพี่ นี่ครับ ถามว่ามันก็บ่ได้แคบเนาะมันก็บ่ได้ว่าแคบดอกแต่หามันจำกัดครับโอ้ยดีครับนี่ นี่ครับควรจะได้แต่ละวาง ทั้งแดดทั้งใส่สมองครับสุดยอดเลยที่เบื้องหลังเฮา นี่ครับ สุดๆเลยครับตอนเนี้ย สุดๆสุดๆ สุดๆนะครับเด้อสุดๆนะครับ โอ้สปอนเซอร์เย็นๆจักเศร้าขวดคือสิมีแห้งเนาะ ผมวางสั้นเตี๋ย <laughs> นี่ครับพี่น้องปวดพวกม่วงหมึกแตง หายร่างใจกันครับตอนนี้โอ้ยสุดๆเลย ขวดเดียวกันเด้ซ้อเด้ ซ้อเด้ซ้อเด้ เอามาหยอดตามันบ่ เอามาหยอดตามันบ่
เอาชีวิตเจ้าของรอดกันตอนเนี้ย
โอ้บ่ไหวอ้ายฮ้อนบ่ จับเล็กยังฮ้อนมันบ่ สู้ๆเด้อครับเด้อสู้ๆเด้อ เป็นกำลังใจให้ <laughs> ซองบ่ตุ้ยซองน้อยๆแม่ซองบ่มีงบแม่ อ่ะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังห้าน เหมือนฟ้าบันดาล หอบฝันเอารถมาส่ง พอผู้หัวหน้าวง ยืนยัน พอหัวหน้าวง หมอลำ เพิ่นถาม ได้บ่ <laughs> บ่ได้เตี่ย ที่ล้างถ้วยล้างจาน นี่ครับพี่น้อง ฮ้อนแฮงจะเป็นบ้าป่วงเลยครับตอนนี้ <laughs> เด็กน้อยตาดำๆ เปิดเพลงนี่คือใครเนี่ยครับเนี่ย เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อใหม่ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมเบื้องหลังเขานะครับ เด้อ ตอนนี้สุดๆเลยครับ สู้กับความร้อนครับเนาะ เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ